So everyone, are you ready? Please make some noise! Wow!
สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บ 大家好สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ ศิลปินนักร้องครับ นี่
เราเป็นศิลปินแล้ววันนี้
นะฮะอ่ะก่อนอื่นนะครับอยากให้ฝากทักทายทุกคนนิดนึงฮะ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ大家好 Hello everyone
อ่านะฮะบอกเลยวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นจริงๆตรงที่แห่งนี้เนี่ยเป็นมาแล้วหลายสถานะ
<laughs> ใช่ฮะหลายครั้งมากจริง
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานะที่ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้เรามาพูดคุยเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อคืน เมื่อคืนทุกคนได้ฟังแล้วใช่ไหมดีไหมดีมากจริงนะเมื่อคืนพี่ฟังแล้ว
ครับ
นี่พี่ร้องได้ด้วย
อ่ะอย่างเช่น
แต่คีย์ไม่ถูกเลยเหมือนกันเกรงใจศิลปินตรงนี้เหลือเกินแล้วหนึ่งสิ่งที่ดูมาก็คือ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอ็ม วี ดีมากจริงๆ เนอะ
เราก็ตั้งใจ
เนอะ
ใช่เราอยากให้มันดีที่สุด
เอ็ม วี เข้มข้นมากจริงนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะครับฟอร์ดเล่นเองด้วย แล้วก็มีพีทด้วยนะฮะ แล้วก็เปเปอร์ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อยากจะถามเยอะแยะมากมายเหลือเกินพีททำไมไปนอนข้างสระน้ำอย่างนั้นล่ะ
อยากให้
<laughs> ให้ไปนอนถือว่า เอ็ม วี ก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนติดตามรอมากๆเลยนะฮะ
เดี๋ยวทุ่มนี้ดูพร้อมกัน
พรุ่งนี้ดูพร้อมกัน
ทุ่มนี้หนึ่งทุ่มตรง
ทุ่มนี้ทุ่มนี้ดูพร้อมกันอย่างแน่นอนนะฮะก่อนที่เราจะไปพบกับ
ใช่ครับ
เอ็ม วี นะครับในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนั่นเองครับมีหลายคำถามนะผมเชื่อว่าทุกคนที่อยากทราบนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะครับคำถามแรกก็คือเพลงเป็นเธอเท่านั้นเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไรทำไมถึงเลือกเพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกครับ
จริงๆเนี่ยมันเกิดจากตอนงานวันเกิดปีแรกที่จะจัดที่ฟอร์ด
ครับผม
The Ocean
ครับ
คือตั้งใจว่าปีนั้นเป็นงาน live session ด้วยแบบงานแบบดนตรีสดก็อยากจะมีเพลงตัวเองสักหนึ่งเพลง ก็เลยพยายามจะทำเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลง แต่มันก็เสร็จไม่ทัน
ครับผม
ใช่ก็ถ้าทุกคนจำได้ปีนั้นพี่โก้พูดว่าเดี๋ยวรอดูนะฟอร์ดจะมีเพลง
ครับผม
แต่ตั้งแต่วันนั้นเลยครับทุกคนผมก็ทำมาเรื่อยๆแบบส่งให้คนอื่นช่วยบ้างส่งให้พี่ๆช่วยบ้างจนวันนี้สองปีมันสมบูรณ์แบบได้
ครับ ครับผม สมบูรณ์แบบนะฮะและที่บอกเลยนะครับทุกคนนะฮะคือเนื้อเพลงทั้งหมดฟอร์ดเป็นคนแต่งเองใช่ไหม
เฮ้ยผมผม
น้องเขียนเองไหม
ผมเขียนเองทั้งหมดเลยครับแล้วว่า
ปรบมือสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะมากความสามารถจริงๆ
ใช่ แต่ว่าแต่ว่าก็มีพี่ๆมีรุ่นอาจารย์หลายๆท่านคอยปรับตรงนี้ตรงนั้นให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด
ครับผม ครับผม ครับผมเนี่ยพี่ถามนิดนึงสิว่าเพลงนี้ครับมันสะท้อนตัวตนของฟอร์ดอย่างไรได้บ้างฮะจากเนื้อเพลงที่เราเขียนขึ้นมาเองเลย
จริง ตอนเขียนเพลงตอนตอนที่นั่งผมจำได้ตอนอยู่ญี่ปุ่นไปเที่ยวกับทีมมีไมวายที่ญี่ปุ่นกันแล้วผมก็นั่งเขียนบนรถทัวร์รู้สึกว่าพออยากมีเพลงช่วงนั้นมันใกล้วันเกิดก็นั่งเขียนเพลงบนรถทัวร์แล้วก็ช่วงนั้นเหมือนช่วงเดินสาย
ฮะ ฮะ
พระพายหมายฟ้า Love in the Air แล้วก็
ครับผม
เรารู้สึกว่าเราหยิบ inspire มาจากพี่พระพายกับสกายด้วย จากชีวิตเราเองด้วยแล้วพยายามลองเขียนดูว่า ในความเป็นจริงแล้วพี่พระพายก็ยอมสกายทุกเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
อ
หรือว่า
ื
เราก็เลยลองเขียนความให้มันผู้ชายคนหนึ่งที่ยอมยอมเธอได้ทุกอย่าง
ม
นั่นเลยเป็นเพลงนี้ออกมา
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ตุ้ย
เฮ้ย
นะฮะอย่างที่บอกไปนะครับผมว่าเป็นแบบเพลงที่พี่ได้ฟังเนื้อหาแล้วพี่รู้สึกว่าอุ้ย คนคนหนึ่งต้องรักอีกคนหนึ่งมากแน่นอนนะฮะจากเนื้อหาเพลงแล้วคือแบบโอ้โหมันดีมากๆจริงๆนะฮะแต่ว่านะครับในสำหรับโปรเจกต์นี้นะฮะคือฟอร์ดทั้งแต่งเองร้องเองเล่นเองด้วยมีความท้าทายยังไงบ้างฮะ
ท้าทายทุกขั้นตอนเลยครับ
ทุกขั้นตอนเลยยังไงบ้าง
เองตอนตอนแต่งก็อย่างที่บอกมันใช้เวลาสองปีเลยแบบส่งไปส่งมาจนกว่ามันจะ perfect อะไรเงี้ยกว่ามันจะเสร็จร้องเองก็จริงๆตอนแรกก็คิดว่าอยากทำให้มันร้องง่ายๆตัวเองแต่พอทำไปทำมามันก็ร้องยากอยู่ดี
ครับผม ครับผม ลองยากไหมยากไหม
ร้องยากอยู่แต่ก็แต่ก็ทำได้
ยากใช่ไหม ฮะ
แล้วมันเป็นการพัฒนาตัวเองไปด้วย แล้วก็ใน part การเล่นในการแสดงด้วย
ครับผม
ตอนแรกตอนแรกอยากจะทำเองหมดเลยกำกับเองหมดเลย แต่พอมาดูคิวตัวเองปั้ง
โอ้โห
ไม่มีเวลาเลย
ไม่มีเวลาทุกวันนี้ไม่มีเวลานอนอยู่แล้วนะฮะ
ผมเลยติดต่อพี่เมย์พี่เมย์ให้ติดต่อพี่เมย์อีกทีหนึ่งให้ช่วยพี่เมย์ตากล้องให้ติดต่อพี่เมย์ผู้กำกับให้มาช่วยกำกับ
ครับผม ครับผม ฮะ
เอ็ม วี ให้ผม
อ๋อนะฮะแล้วผมเชื่อว่าทุกคนได้ฟังเพลงเรียบร้อยแล้วมันจะมีท่อนหนึ่งที่แบบผมรู้สึกว่า
ใช่ครับ
มันเพราะเหลือเกินนั่นคือในช่วงของ ตอนแซกโซโฟน
ใช่
มันดีมากจริงดีแน่นอนนะฮะได้ข่าวว่าก็คือในเรื่องของทำนองเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะฮะที่ถือว่าเป็นครูของฟอร์ดด้วย
ใช่แล้ว
นะฮะที่มาช่วยดูนะครับนั่นคือพี่โก้มิสเตอร์แซกแมนใช่ไหมฮะแล้ววันนี้พี่โก้อยู่กับเราด้วยนะฮะทุกคนนะเพราะฉะนั้นทุกคนครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่โก้ด้วย
พี่โก
โอ้โห
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับน้องฟอร์ดสวัสดีน้องเจิ้น
สวัสดีครับพี่โก้ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับไฮ
ว้าว
สวัสดีครับพี่ควรจะอยู่ตรงไหนดี
ตรงกลางเลยพี่โก้
ตรงนี้เลยโอ้เป็นหลุมเป็นหลุมนิดนึงไม่เป็นไรอ่า
ไม่เป็นไรครับพี่โก้
สวัสดีนะครับ
นะฮะ
สวัสดีครับ
ครับผม
พี่โก้คำถามแรกที่ผมอยากถามผมเชื่อว่านะครับ
ครับ
หลายปีที่ผ่านมาพี่โก้คงเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้เห็นการเติบโตหรือว่าหรือว่า
อืม
skill ความสามารถของน้อง
แน่นอนที่สุดพี่ดูน้องอย่าง แม้ว่าเราไม่ได้เจอกันบ่อยนะฟอร์ดเนาะแต่เราคุยกันเรามองเห็นกันอย่างเรียกว่าตามติด
ครับผม
พี่ตามติดทุกทำนองในใจฟอร์ด
โอ้โห
พี่ตามติดทุกเสียงแซกโซโฟนของเขา
ฮะ
ที่เขาเป่าออกมา พี่จะสังเกตสังเกต musical ในตัวเขาของน้องเจิ้นว่าเฮ้ยเขาไปแบบไหน
ครับผม
พี่ใช้ธรรมชาตินั้นแหละ ไปกับฟอร์ดนะครับเรียกว่าปรับตัวตามฟอร์ด
อืม ครับผม
แล้วมันดีเหลือเกินพอปรับตัวตามกันได้มันคือ combination ที่สมบูรณ์แบบจริงๆครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าในฟอร์ดก็เคยกับพี่โก้ก็เคยได้ร่วมงานกันมาหลายครั้งครั้งนี้กับการร่วมงานในครั้งนี้ครับรู้สึกอย่างไร
รู้สึกอย่างไรใช่ไหมครับเพลงนี้ชอบชื่อเพลงมากชื่อว่า
เป็นเธอเท่านั้นครับ
Only You
ใช่
ชื่อเพราะมาก
เพราะไหมฮะ
ชื่อเพราะมาก ในการทำงานพี่ก็ขออนุญาตบอกน้องๆพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับปกติเนี่ยน้องเจิ้นพี่จะเป็นผู้นำนะในการทำเพลง
ครับผม ครับ
มาทำเพลงกับพี่พี่ก็นำนำนำทัพเลยแต่ครั้งนี้ พี่ตามฟอร์ดทุกเรื่อง
อ๋อ
พี่ตาม musical ของฟอร์ด พี่เป็นผู้ตามเป็นผู้เป็นเป็นผู้ช่วยพี่ฟอร์ดเป็นผู้ช่วยฟอร์ดในการสร้างทุกๆทำนองดนตรีพี่ก็จะค่อยๆทำหน้าที่ของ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 การเป็นผู้ช่วยฟอร์ดนะในการ
ครับ
ขีดเส้นทุกๆเส้นให้มันอ่านง่าย ให้มันรู้สึกว่าเป็นเป็น way ของ ศิลปศิลปินแล้วก็ นักดนตรี
ดนตรี
หลังจากนั้นถึงส่งไปหา Arranger ซึ่งทำออกมาได้ sound ถูกใจพี่เหลือเกินฟอร์ด
อ่า
เพราะฉะนั้นเพลงเพลงนี้ Only You เนี่ยก็เป็นเป็นตัวเขาเลยแหละ
ครับผม ครับ
พี่ตอนแรกอะเล่าเล่าแล้วอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
คือ ตอนแรกพอฟอร์ดตั้งทำตั้งทำนองใช่ไหม พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไปได้ป่าววะเพลงนี้มันจะมันจะไปยังไงต่อ
ครับพี่
สักพักพี่พยายามตามพี่พยายาม lead ให้ฟอร์ดไปไปอีกทางหนึ่งแต่เขาไม่ไป
ไม่ไป
อ้าว
เอ้าทำไมฮะ
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีอ่ะพี่เปิ้ลอยู่นั่งอยู่นี่อ่ะอันนี้อ่ะพี่เล่าให้พี่เปิ้ลฟังด้วยคือพยายามให้ลองไปแบบนี้มันเขาไม่ไปนี่คือความแข็งแรงของการเป็นศิลปิน
อ่า
แล้วในท้ายที่สุดมันดีมาก คือถ้าไปตามพี่มันอาจจะเลยเลยป้ายไปนู่นไปนู่นเลย
ฮะ
ตกขอบลงคลองไปเลยแต่ว่าพอตามเขาอ่ะมันออกมาเป็น Only You ที่พวกเราชอบไงพวกเรารักไงใช่ไหมนั่นแหละนั่นคือฟอร์ดจริงๆนะครับ
ครับผม ครับผมนะฮะวันนี้ ภูมิใจกับฟอร์ดมาก
ภูมิใจมาก ภูมิใจมากคือฟอร์ดทำงานหนักมากนะ
ครับผม
ถ้าน้องๆแฟนๆโปรดทราบนะครับน้องน้องของพี่น้องฟอร์ด ศิลปินของเราทำงานหนักมากหนักชนิดที่เรียกว่าเป็นพี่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 ท้อไปแล้วอ่ะ
ครับผม
คือพี่ต้องโอ้โหการอดตาหลับขับตานอนการซ้อมดนตรีการแต่งเพลงการเป่าแซกโซโฟนคือโอ้มันไม่ใช่เรื่องง่ายไง
เนาะ
แต่ฟอร์ดทำทุ่มเททุกอย่างเพื่อแฟนๆพี่รู้เลยอืมยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก
ครับผม ขอเสียง ขอเสียงปรบมือให้กับฟอร์ดนิดหนึ่งนะฮะ
ยอดเยี่ยมมากครับ thank you
แน่นอนครับ
นี้ก็เป็นอันดับต้นๆในประเทศไทยครับเรื่องแซกโซโฟน
อยู่แล้วเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้น่าน่ารักมาก
เนาะนะฮะ ได้ฮะ
พี่ไปยังไงดีวันนี้พี่มากับวงดนตรีของพี่ซึ่งเป็นวงที่น้องคุ้นเคยอยู่เราไปในรายหลายรายการด้วยกันนะฟอร์ดเนาะแล้วก็
ครับผม ครับผม
ทุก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 ๆคลิปวิดีโออ่ะ
ครับผม
เนี่ยวงเราเนี่ยแบบรักน้องมากนะครับ
ครับผม อะไรฮะโอ้ขออุปกรณ์ได้เลยได้เลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตให้ก่อนนะครับ
อุปกรณ์มาแล้ว อยากฟังแล้วใช่ไหม
อยากไหม
อ่า
นะฮะโอเคครับ好的大家呢现在呢就是我们的就是 Pico Mister Saxman 已经在我们的现场了，所以呢等一会我们会有一个非常的 special 环节，请大家期待一下。然后呢เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งแต่ผมบอกเลยนะว่าแบบทำนองนะครับช่วงแบบแซกโซโฟนในเพลงคือมันดีมากจริง
ครับ ครับผม อ่ะ อุ้ยจริงป่ะ
จริงมันดีมาก
พี่ชอบมาก
ใช่ไหมฮะ
นี่ถ้าคุยกับพี่เปิ้ลเราอัดเสียงกันแป๊บเดียวนะ พี่เป็นคนที่ชอบอัดเสียงแบบ บางทีโปรดิวเซอร์หลายคนอาจจะไม่ถูกใจแต่พี่ว่าพี่เปิ้ลน่ะน่าจะ น่าจะชอบคือพี่จะแบบยิงโป้งโป้งโป้งแล้วพี่ไปเลย
ครับ
พี่ชอบการเป่าแบบ รวดเร็วแล้วก็ ออกมาจากจิตดนตรีณตอนตอนนั้นเลย
ผมบอกเลย
เราเราเช็คเสียงกันแบบว่า
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านด้วยนี่แหละถือว่าเป็นวันที่ดีมากจริงๆนะฮะใช่ไหม
ใช่
ตื่นเต้นมากฮะ
เรา เราไปกันสดๆแบบว่า นี่คือววิถีของนักดนตรีโดยแท้นะน้องฟอร์ดนะ
ครับผม
แล้วน้องทำได้ดีเยี่ยมดีเยี่ยมใช่ไหมคือดีมากอ่ะ
ดีมากฮะ
ดีมากน้องเก่งมาก
ครับผมขอจะปรบมือด้วยนะฮะนี่นี่ครับต้องขอบคุณพี่โก้เป็นอย่างสูงนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่โก้
ได้เลยครับยินดีที่สุดครับยินดีครับเดี๋ยวพบกันนะครับเดี๋ยวพบกันครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะฮะเอาละฮะทุกคนครับวันนี้เป็นไงครับ เกือบจะกี่หูต่อไปเนี่ยถ้ามี นักแสดง เอ็ม วี นำขึ้นมาบนเวทีเนี่ยขาอาจจะไม่สั่นก็ได้
ใครกันนะ
ฮะเปเปเปอร์ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนครับตอนนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับนักแสดงนำนะครับจากมิวสิกวิดีโอนั่นนะครับอันดับแรกนะฮะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณเมย์อภิสรานะครับผู้กำกับของเรานะฮะรวมถึงกับคุณพีทวสุธร และเปเปอร์พิยดาขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะฮะ สวัสดีฮะ สวัสดี สวัสดีฮะพี่เมย์ฮะสวัสดีเปเปอร์ ขออนุญาต อ่าถูกแล้วใช่ไหมอุ้ย อุ้ย ขอเสียงปรบมือนิดนึงได้ไหมฮะ นี่ผมรู้สึกว่าเวทีมันจะหนักหนักซ้ายเนาะ <laughs> อ่ะก่อนอื่นก่อนอื่นนะฮะอยากให้นักแสดงนะครับนำของ เอ็ม วี นี้นะครับพี่พีท
ครับผมพี่เจิ้น
เป็นเป็นไงบ้าง
อย่างแรกเลยนะครับ ผมดูบรรยากาศงาน งานนี้ธีมสีแดงใช่ไหมครับ
ฮะ
ทำไมผมใส่สีน้ำเงินอยู่คนเดียวเลยครับ
ตั้งใจมากอยากให้เขาเด่นที่สุดในงาน
อ๋อ
เราเป็นคนจัดชุดให้เขาเองเราอยากให้เขาเด่นที่สุดในงานก็เลยเป็นสี
อ่า
อ่า
นะฮะบอกเลยนะจริงแล้ว เอ็ม วี ดีมากจริงนะก่อนอื่นขออนุญาตไปคุยกับผู้กำกับของเราพี่เน
สวัสดีค่ะ
พี่เน พูดถึงคอนเซ็ปต์ เอ็ม วี นิดนึงได้ไหมฮะว่าคอนเซ็ปต์ของ เอ็ม วี คืออะไรเพราะว่าดูมาแล้วคือ teaser คือแบบดีมากจริงอยากจะดูต่อเลยนะฮะ
สำหรับตัวมิวสิกวิดีโอนี้อันดับแรกคือต้องขอบคุณฟอร์ดก่อนนะที่แบบไว้ใจให้ทำ
ครับผม
เอ็ม วี ตัวนี้นะคะ ก็คือพอเราฟังเพลงเนี่ยคือเพลงคือแบบเนื้อหาคือเป็นเธอเท่านั้นเนาะอย่างที่ฟอร์ดบอกเลยว่ามันมีมันมีความ
ครับผม
inner จากประสบการณ์ส่วนตัวของเราแล้วก็เลยมีการคุยกับฟอร์ดในเรื่องของเนื้อหาอะไรเงี้ยก็เลยตีความเป็นคอนเซ็ปต์ของมุมมองของความเสียใจนะคะแล้วก็เราเล่าถึงเพื่อนรักสามคนละกันที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อน ซึ่ง teaser ก็ได้เห็นกันไปแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะมีการแบบว่าลุ้นว่ามันเป็นมุมมองของใครกันแน่อะไรเงี้ยก็นี่ก็คือเหมือนเป็นมุมมองของเรียกว่า
ครับผม
triangle รักสามเศร้าแล้วกันค่ะเป็นคอนเซ็ปต์ของเพลงนี้
ครับผม ครับแล้วผมรู้สึกว่าใน
ค่ะ
เอ็ม วี คือภาพสวยมากจริงๆมันดีมากทุก moment ดีมากจริงนะทำไมถึงเลือกเล่าเรื่องแบบนี้ผ่านภาพครับพี่เมย์ฮะ
อืมเอ่อจริงๆแล้วตัวการเล่าเรื่องเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดูเหมือนภาพยนตร์มากขึ้น แล้วก็จริงๆที่ที่ดูจาก performance ของฟอร์ดแล้วก็ติดตามผลงานของน้องฟอร์ดรู้สึกว่าเป็นคนที่มีความสามารถเยอะมากๆเลยค่ะแล้วตัวนี้ก็เป็นเพลงซิงเกิลแรกเรารู้สึกว่าการเล่าเรื่องผ่านมุมมองของฟอร์ดอ่ะเป็นเป็นสิ่งที่เป็นไอเดียเรื่องนี้จะสังเกตได้ว่าภาษาภาพเนี่ยมันก็จะแบบว่าเป็นมุมมอง candid มากแล้วก็เป็นมุมมองของฟอร์ดอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งเราก็จะลุ้นไปพร้อมๆกันว่าฟอร์ดเนี่ยจะชอบใครกันแน่ในเรื่องเรื่องนี้นะคะค่ะ
อื มไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะอีกสักครู่เดียวนะครับไม่ถึงเจ็ดนาทีนะฮะอ่ะเรามาถามนักแสดงนำบ้างดีกว่านะฮะ เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าคือพี่ฟอร์ดแอบมาบอกว่าเป็นหนึ่งในคนแรกๆเลยที่แบบนึกถึงขอบคุณพี่ฟอร์ดมากๆค่ะ
ครับผม ครับผมนะฮะและ เอ็ม วี เป็นสดใสมากจริงและดีมากจริงนะฮะอีกหนึ่งนักแสดงนำพี่พีท
ครับผม
อืม
คือดีใจพี่เจิ้นอยากบอกทุกคนว่าจริงๆผมมาดีใจมากที่ วันนั้นฟอร์ดตอนกลางคืนแล้วครับฟอร์ดโทรมาแล้วบอกว่าพี่พีมีเรื่องจะให้ช่วยหน่อย ผมก็บอกว่าได้ช่วยเรื่องอะไรผมก็ตอบได้ไปก่อน
ฮะ
พอเลยบอกว่าแบบพี่พีมาเป็นนักแสดง เอ็ม วี ให้หน่อยผมบอกได้พี่เล่นให้ได้
อืม นะฮะ
พี่ขอแค่ข้าวสามมื้อให้พี่วันนั้นก็พอ
อ่า
ใช่
นะฮะแล้วบรรยากาศ การถ่าย เอ็ม วี เป็นไงบ้างครับ
คืออยากบอกอย่างนี้เจนว่าฟอร์ดเป็นคนที่ทุ่มเททุกอย่างจริงๆครับแม้กระทั่งการถ่าย
ครับ
เอ็ม วี ก็ตาม ฟอร์ดใช้ พี่ๆทุกคนแบบ professional มาแล้วทีมใหญ่มากๆเหมือนถ่ายซีรีส์เลย
ครับผม ฮะ
ใช่แล้วเขาคอย manage คอยจัดการดูแลทุกๆอย่างครับซึ่งเนื้อเรื่องจริงๆแล้วที่ผ่านมาผมก็จะแบบมีหลุด spoil บ้าง
ฮะ
นิดๆหน่อยๆ
บ้างครับบ้าง
ว่างเนาะ
บ้างมีมีหลุดบ้างแต่คือแบบอยากให้ทุกคนตั้งตารอ
นะฮะ
เอ็ม วี ในวันนี้ครับเพราะว่า
ครับผม
เนื้อเรื่องน่าสนใจแล้วแบบมันมันมาจากความคิดแล้วก็ไอเดียมาจากหัวใจของฟอร์ดเลย
ฮะ นะ นะ
อยากบอกทุกๆคนทุ่มเทมากๆครับแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับ
ครับผมนะครับปรบมือด้วยฮะนี่เอางี้พี่พีทเหลือเวลาไม่ถึงสี่นาทีไม่ถึงสี่นาทีเราได้ชมแล้วไหนๆก็อีกสี่นาที ชอบฉากไหนมากที่สุด
ให้ spoil เลย
อ่า
spoil ได้เลยอ่ะ
อ่ะ spoil ได้เลย
จริงหรือเปล่า
ให้ได้หนึ่งซีนนะไปเลย
อ่าหนึ่งซีนหนึ่งซีนที่ชอบมาก
โอเค ผมชอบซีนหนึ่งคือซีนตรงสระน้ำครับ
ๆฮะ
ทุกคนฟังผมอธิบายก่อน
อ่า
คือชอบซีนสระน้ำเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะเห็นซีนสระน้ำมันเป็นซีนซีน peak ของเรื่องครับทีเนี้ยตอนที่เราถ่ายซีนนั้นกันนะครับมันเราวางแผนแบบเป็นแผน
ฮะ
A เอาไว้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะด้วยสภาพอากาศด้วยอะไรหลายๆอย่างมันเลยทำให้เราอ่ะต้องสวิตช์แผนเป็นแผน B แต่กลายเป็นว่า mood ของภาพที่ออกมามันเหมือนมันเหมือน magic moment มันกลายว่าพอพอมันเกิดเหตุการณ์ฝนตกขึ้นพี่เจิ้นมันทำให้บรรยากาศ mood มันมันดีจริง
แต่ดีมากครับดีมาก
ๆใช่มันดีมากๆครับ
เนาะ
ผม
นะฮะ
ผมเดี๋ยวผมจะ spoil เยอะแล้ว
ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะมาที่เปเปอร์บ้างดีกว่าเปเปอร์พี่คงไม่ถามว่าเปเปอร์ชอบซีนไหนพี่อยากให้เปเปอร์เป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนในกองเป็นยังไงบ้างกับสองคนเนี่ยในกองเป็นยังไงบ้าง
คือเขาก็จะคุยเล่นกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กส่วนใหญ่หนูเนี่ยจะหลับ
เราจะหลับเอา
หนูหลับเลย เพราะว่าคือเขาจะมีการแบบถ่ายแล้วก็จะมีความแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันหนูเป็นเหมือนเป็น
โอ้โห
feel ว่าขอส่องดูหน่อยในเครื่องหนูคือมีเต็มเลยนะคะ
จริงเหรอ
แอบถ่ายมาจากข้างบนบ้างจากอะไรบ้างมองลงมาจากข้างล่าง
อ่าโอเคพร้อมเพย์ห้าร้อยบาทยังไงฝากแชร์ลงโซเชียลมีเดียด้วย
ได้แล้วค่ะ
นะฮะนะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะฮะอ่ะเรียกว่าชอบฉากไหนบ้างชอบฉากไหนบ้าง
เอาจริงๆครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่หนูร่วมงานกับพี่พีทด้วยถ้าบอกว่าถ้าหนูชอบฉากในสวนที่เราอยู่กันสามคน
ครับผม ครับผม
เพราะว่าคือกับพี่พีทไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเรายังแบบไม่ได้รู้จักกันมากแต่พี่ฟอร์ดนี่แหละ
ทำไมฮะ
คือมันต้องจ้องตากันเลยมันขำไง
หรออ๋อ
คือมันตลก
มันไม่ได้เขินนะครับ
ใช่คือมันเป็น feel ขำมากกว่าแล้ว
อ่า ครับ
เออต้องมีสมาธินิดนึงใช
ต้องมีสมาธินิดนึงนั่นเอง่นะฮ
แต่มันออกมา
ทั้งใจที่ฉันมี เพราะรักของฉันนั้นมันมี แค่ อยู่ตรงนี้ ยอมจะอยู่ตรงนี้ มีแค่เธอเท่านั้นแค่เธอ มีแค่เธอเท่านั้นแค่เธอคนเดียวที่จะได้ทั้ง แค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะ รู้ว่าฉันจะไม่เหลือใคร ขอเลือกเธอ นั้นไปแค่ไกล แต่ เธอมองย้อนมา โปรดจงรู้ดี คนคนนี้ยอมจะอยู่ตรงนี้ มีแค่เธอเท่านั้นแค่เธอคนเดียว เธอมองย้อนมา ได้โปรดให้ทุกอย่างยอมทนอ้างว้าง ยอมที่อยู่ตรงนี้ หากยังมีเธอไม่เป็นดังว่า ยังมีฉัน รักเธอเสมอ มีแค่เธอเท่านั้นแค่เธอคนเดียวที่จะได้ทั้งใจที่ฉันมี รักของฉัน